ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
สวัสดีค่ะดรแอนและฮีโร่สาวสุดสวยมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามี mission อะไรคะยาย่า
เป็นภัยร้ายที่แฝงตัวมากับการจราจรค่ะ
เฮ้ยรถติด
ไม่ใช่ค่ะพี่แอน mission ของเราวันนี้กำจัดภัยร้ายในคราบของแท็กซี่ ในตอนที่ชื่อว่า
แท็กซี่อันตราย
ทำไมน่ากลัวแบบนี้อ่ะอีแท็กซี่รมแก๊สยาสลบรูดซับไปหมดเลยเอ้ยน่ากลัวนะคะเฮ้ย
อะไรนะ
เฮ้ยกลางวันแสกๆแบบเนี้ยคงจะไม่มีอะไรมั้ง
แย่แล้วสถานการณ์แบบนี้ทำยังไงดีเนี่ยเหงื่อแตกพลั่กเลยฉันเฮ้ยต้องเร่งแอร์หน่อยดีกว่า
เร่งแอร์เหมือนในข่าวเลยอะรมยาเราแน่เลยทำยังไงดีเนี่ย
แย่แล้วจะทนต่อไปไม่ไหวแล้วโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สเปรย์พริกไทยเครื่องช็อตไฟฟ้ามีดโกนอ้ายอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมไม่มีในกระเป๋านะ
ไม่ไหวแล้ว เจ็บมันเจ็บ เฮ้ย
ดูดูขับไปได้ยังไงไม่ระวังพาผู้โดยสารไปชนโครมใหญ่เลย
จังสี่ผู้โดยสารกระยานหวาดกลัวเป็นเบิร์ด
โอ้ข่าวนี้สิโปะยาสลบผู้โดยสารสาวแล้วรูดซับข่าวเนี้ยเดือดร้อนกันหนักเลย
พวกเราต้องคอยเป็นหูเป็นตานะครับคืนโจรโปะยาสลบอาละวาดมากๆคนไม่ขึ้นแท็กซี่พอดี
อืมใช่ใช่
ใช่ต้องเป็นหูเป็นตาว่าแต่ผู้ใดล่ะที่น่าสงสัยที่สุด
โอ้โอ้ยโล่งเลยฉันโอ้ยค่อยยังชั่วเกือบไปแล้วไหมล่ะ
เจ๋อ
อะไรมีอะไรทำไมจะมีอะไรผิดปกติเหรอลองอยากเห็นผีอะ อะไรไม่มีอะไรติดที่หน้าเราที่หน้ามองได้มองอะไรฟ้า
ดรแอนคะพบสิ่งผิดปกติค่ะ
มากกี้เกิดอะไรขึ้นจ๊ะ
พบสิ่งผิดปกติค่ะพี่แอน
อะไรนะ
พี่แอนคะนาโนชิปของยาย่าแล้วคิมผิดปกติค่ะมันกระพริบเตือนเป็นสีแดงตลอดเวลาเลย
ต้องรีบแก้ไขโดยด่วน
ร้ายแรงไหมคะดรแอน
ถ้าไม่รีบแก้ไขจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะพลังของพวกเธอมีเพิ่มขึ้นนาโนชิปเริ่มรับพลังไม่ไหวต้องเอาไปอัปเกรด
ฟังดูดีนี่ อย่างนี้ก็หมายความว่า เราจะไม่มีนาโนชิปใช้ไปพักหนึ่ง
ไม่นานหรอกจ้ะแต่เมื่อได้นาโนชิปคืนมาพลังพิเศษของพวกเธอก็จะเพิ่มระดับความสามารถขึ้นไปอีก
ยอดไปเลย
เฮ้ยแย่แล้วค่ะแย่แล้วเรื่องเด่นด่วนเยี่ยมระดับชาติไม่ระดับโลกไม่ใช่ระดับจักรวาลเลยต่างหากล่ะทุกคนต้องช่วยนะคะต้องช่วยเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
พี่แววใจ
ตกลงนี่จะช่วยแววใจใช่ไหมคะซาบซึ้งจริงๆเลยล่ะค่ะ
ว่าแต่มันเรื่องอะไรเหรอแววใจ
แววใจโดนแท็กซี่รมยาค่ะ
ในช่วงที่ไม่มีนาโนชิปพวกเธอช่วยกันสืบคดีนี้กันได้ไหม
เรื่องใช้หัวคิดยาย่าถนัดอยู่แล้วสปมยหค่ะ เรื่องใช้แรงถึงไม่มีนาโนชิปก็สบายนะ
ดีจ้ะช่วงนี้โจรในคราบแท็กซี่ระบาดหนักมาก
เฮ้ยอุ้ยแย่แล้ว
มีอะไรหรือเปล่าอ่ะพี่โหด
เออเออเปล่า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 ก็เออนิดหน่อยอะนะคือมันเออรถเปื้อนนะ
เอาก็รอคิวล้างรถนี่แล้วจักรีบไปไซละนั่น
อย่างเนี้ยมันมีพิรุธแปลกๆนะครับ
แถวเนี้ยแท็กซี่ผ่านน้อยจัง เห็นไหมใช้จักรยานน่ะดีสุดสะดวกแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วย
นี่ยายบ้องปกติฉันก็ไม่นั่งแท็กซี่หรอกอย่าแต่มาสืบเรื่องโจรในคราบแท็กซี่ไม่ให้นั่งแท็กซี่แล้วจะให้ขี่เกวียนหรือยังไงยะ
อุ้ยใจเย็นๆค่ะอย่าเพิ่งทะเลาะกัน
อ้าว แล้วหมดเลย
ขอโทษจ้ะน้องขอโทษขอโทษที่ไม่ได้ตั้งใจ
พฤติกรรมแบบนี้โจรชัดๆ
อย่างนี้ต้องเอาคืนนี่
เฮ้ย
นะ
น้อยแน่ ฮะ
เบรกแตกระวัง
เฮ้ยเออโอ้ยมึนหัว
ระวังค่ะนี่แหละ
อ่ะออกไปได้
เฮ้ยทิ้งเฉยเลยเฮ้ยของฉันนะเอาคืนมาเอาคืนมา
นี่แน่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 
อ้าวเฮ้ย
ได้ละ
ของฉันนะเอาคืนมาเอาคืนมา
คืนเจ้าของเขาดีกว่านะอย่านึกว่าไม่รู้นะ
น้อยแน่พวกแก
นั่นรถสายตรวจมา
ฮะ
เรียกไปฝากขังซะดีมั้ง
น้อยแน่ฝากไว้ก่อนเถอะ
โจรยังหล่อนฉันไม่รับฝากย่ะ
แล้วไหนละยาย่ารถสายตรวจน่ะ
มีซะที่ไหนกันเล่า
เจ้าเล่ห์นักนะยาย่าแต่ฉันจะปล่อยภัยสังคมไว้แบบนี้ไม่ได้หรอกต้องตามไปจับเดี๋ยวก่อน
ย่าเอาเลยมากกี้
อ้าวเฮ้ย
พลังผ่านวัตถุเฮ้ยลืมไปไม่มีนาโนชิป โอ้ โอ้ย
มากกี้
ซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
มากกี้จะเป็นยังไงบ้างนะ
แข็งแรงสบายดีฟิตเปรี้ยสุด
ๆเย้ยมากกี้รอดได้ไงอ่ะเจ็บซะขนาดนั้นน่ะ
ความลับของซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ตอนแท็กซี่อันตรายกำลังจะเปิดเผยในเบรกสองแล้วนะคะตามไปดูกันเลย
โอ้โอ้ยโถโถเจ็บแย่เลยนะมากกี้ถ้ายายามีนาโนชิปแล้วก็ยายาไม่ปล่อยให้มากกี้เจ็บอย่างนี้หรอก
นี่ถ้ามีนาโนชิปแล้วก็ได้สั่งสอนยายวายร้ายนั่นให้เข็ดเลย
<laughs> งั้นก็เรียกฉันว่านางฟ้าได้เลยจ้ะสาวๆ เอ๊ะ เพราะแอนมีนาโนชิปที่อัปเกรดแล้วยังไงล่ะจ๊ะนาโนชิปนี้เพิ่มระดับความสามารถให้เหมาะสมกับพลังความสามารถที่เพิ่มขึ้นในตัวของพวกเธอพลังอ่านใจของมากกี้จะใช้ได้หลากหลายขึ้นสามารถอ่านใจเป้าหมายผ่านวัตถุหรือรูปภาพที่เป้าหมายเคยสัมผัสมาแล้วและเมื่อแปลงร่างพลังผ่านวัตถุยังสามารถพาคนหรือสิ่งของทะลุวัตถุด้วยได้ส่วนคิมเบอร์รี่ความสามารถในการสะกดจิตของเธอจะเพิ่มขึ้นสามารถทำได้กับหมู่คณะและเมื่อแปลงร่างพลังภาพลวงตายังเพิ่มระดับสร้างภาพลวงตาผ่านอุปกรณ์สื่อสารได้ด้วย
เยี่ยมไปเลยค่ะด็อกเตอร์
ยาย่าพลังรักษาของเธอจะสามารถส่งไปให้คนที่อยู่ห่างออกไปได้แต่ในระยะไม่เกินสิบเมตรเมื่อแปลงร่างระดับพลังที่เพิ่มขึ้นทำให้สร้างพาหนะเคลื่อนที่ได้ อืมแต่พลังที่เพิ่มขึ้นก็มีข้อจำกัดตามมาเหมือนกันนะพวกเธอจำเป็นจะต้องกินให้มากขึ้น
งำงำงำ ช็อกโกแลตสุดยอด ขอบราวนี่ด้วย
นี่ค่ะเอาไปแท่งโตๆเลยโอ้โห น้องยาย่าอย่าทานเร็วมากนะสิคะระวังจะติดคอด้วยนะคะ
ของเงาะด้วยมะพร้าวก็ดีแตงโมยิ่งเลิศค่ะ
ได้เลยค่ะนี่ค่ะน้องคิมต้องทานผลไม้เยอะๆนะคะเติมพลังเข้าไปค่ะนี่แน่นี่แน่เขย่าเขย่าปั่นปั่นดื่มเยอะๆไปเลยค่ะน้องมากกี้
สดชื่นมากเลยนะคะพี่แววใจอืมอุ้ยนี่พวกเธอกินกันเป็นทอร์นาโดเลยนะระวังจะอ้วนล่ะฮะอ้วน
กินเข้าไปเถอะจ้าการใช้พลังในระดับใหม่นี้พวกเธอต้องควบคุมให้มันเหมาะสมถ้าใช้มากไปพลังจะหมดอย่างรวดเร็วพวกเธอก็เติมพลังได้ด้วยอาหารพวกนี้แหละค่ะ
ว้าว
แปว
เติมพลังกันแล้วก็อย่าลืมออกตามหาข้าวของของแววใจด้วยนะคะเจ้าแท็กซี่โจรคงจะเอาไปปล่อยตามตลาดมืดแล้วแน่เลยอะฮะ นั่นนั่นนั่นมาแล้วมาแล้วนั่น
ช่วยฉันด้วย
ตรงนั้นนั่นนั่นนั่นจุดโจรโจรไปแล้วไปแล้ว
แท็กซี่คันนั้นทำไมเหรอพี่แววใจอ๋อแท็กซี่โจร
แววใจปล่อยให้เป็นหน้าที่ของสามสาวดีกว่า
ดรแอนคะแววใจขอมีส่วนร่วมด้วยนะคะไปนะคะพี่แท็กซี่ขับตามคันหน้าไปเลยค่ะ
แปลงร่าง รวมพลังซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ เดี๋ยวทุกคนยาย่าว่าเราวิ่งตามไม่ทันแล้วล่ะตรงนี้พลังซูเปอร์โมบิล มาเร็วทุกคนขึ้นรถแน่ใจนะว่าจะตามทันน่ะ
ไม่นะไม่อย่านะโอ๊ย
โถ่
มันต้องทำเรื่องไม่ดีอยู่แน่ๆเลยล่ะค่ะมันขับไร้มารยาทแบบนี้แววใจมั่นใจมากค่ะ
ขับฉวัดเฉวียนอย่างนั้นผมเกรงว่าจะเป็นอันตรายกับผู้โดยสารนะครับ
ไม่ต้องห่วงค่ะพี่ซิ่งไปเลย แล้วจะตามทันได้ยังไงล่ะคะ เอ๊ะนี่กลิ่นอะไรคะทำไมถึงได้ง่วงนอนแบบนี้ล่ะ
เสร็จฉันละ
นี่ขับช้าแบบนี้เมื่อไหร่จะตามทันน่ะ
โทษทีรถมันวิ่งเร็วได้แค่นี้อ่ะงั้นเปลี่ยนแผนเถอะ ฮีโร่ขาวใช้พลังทำให้รถทุกคนหยุดเราต้องแยกรถคนร้ายออกจะได้ไม่เป็นอันตรายกับคนอื่น
พลังสร้างภาพลวงตาไฟแด งมาหยุดให้หมด
พลังเลเวลสองเวอร์ชันอัปเกรดสามารถสร้างภาพลวงตาให้คนเห็นและรู้สึกเหมือนกันได้ในวงกว้างสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะคะ
อะไรเนี่ยแยกนี้ไม่มีไฟแดงตรงแยกนี่นะเออเฮ้ย โอ้ย เฮ้ยไปกันไปมิดไปเลย
เห็นไฟแดงยังไม่หยุดเหรอเดี๋ยวจะสร้างทางด่วนพิเศษไปส่งตำรวจให้เลยฮีโร่ขาวฮีโร่ฟ้า ขอยืมหน่อยพลังซูเปอร์นาโนสร้างวัตถุทางด่วนพิเศษจงมา
นาโนชิปที่อัปเกรดใหม่ทำให้ซุปเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ของเรารวมพลังกันและส่งพลังไปให้ฮีโร่แต่ละคนใช้ได้หลากหลายมากขึ้นนาโนชิปอัปเกรดใหม่เนี่ยมันแหลมไปเลยแต่ว่ามันมีผลข้างเคียงนิดนึงนะคะคือพลังมันหมดเร็วเกินค่ะ
พลังลดลงไปเร็วมาก ไม่ไหวแล้ว
ต้องเพิ่มพลังให้ฮีโร่ชมพูด่วนแล้วล่ะ
ไม่ต้องห่วงฉันฮีโร่ฟ้ารีบใช้พลังของเธอกับเจ้าแท็กซี่โจรนั่น
ทางนี้ฉันดูแลเองรีบไปเร็วเข้า
เอาล่ะเร่งพลัง ยา ยา ฮึบ ยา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  ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เดี๋ยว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 อย่าพึ่งนะอย่านะอย่าไม่เอา
เสร็จฉันแน่พลังผ่านวัตถุได้ตัวละเจ้าแท็กซี่วายร้าย
เฮ้ย
เอ๊ะไหวแล้วแย่แล้ว
ซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
ฮีโร่ชมพูก็พลังใกล้จะหมดฮีโร่ฟ้าไปเจออะไรไม่รู้ในแท็กซี่แล้วฮีโร่ขาวอย่างคิมจะทำยังไงช่วยทางไหนก่อนดีล่ะคะดรแอน
โอ้ยดรแอนก็ลุ้นไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมนี่แหละค่ะไปลุ้นกันต่อเลย
ฮะแย่แล้ว โอ๊ยไม่ไหวแล้ว
อดทนหน่อยนะครับอีกนิดเดียวก็จะถึงโรงพยาบาลแล้ว
ดรแอนคะในนี้มีหญิงใกล้คลอดเราต้องการความช่วยเหลือด่วน
รับทราบจะติดต่อรถพยาบาลให้ไปรับโดยด่วน
ฮีโร่ชมพูพลังของเธอช่วยทำคลอดได้ไหม
ฉันทำคลอดไม่เป็นหรอก
อ๋อรู้แล้วรีบเพิ่มพลังเร็วเข้า
หายใจเข้าลึกๆนะคะ ช้าๆนะคะ ใจเย็นๆนะคะ
ช่วยฉันด้วย
เร็วกว่านี้ได้ไหมพี่เห็นอยู่ว่าคนกำลังจะคลอด
เร่งอยู่ตลอดทางแล้วเนี่ยแต่ไอ้สะพานเนี่ยมันยาวมากโอ้ยไม่เห็นทางลงเลยเออยายถนนหายไปไหน
จริงด้วยมันสร้างจากพลังของฮีโร่ชมพูนี่หมดฤทธิ์แล้วแน่นอนเลยทำไงดีเร็วๆเข้าสิพี่แท็กซี่จะไม่ทันแล้วนะ
เฮ้ยทั้งหน้าทั้งหลังเลยเหรอ
จับมือฉันไว้
เป็นไงบ้าง ทุกคนโอเคไหม โอเค ฮีโร่ขาวเร่งความเร็วเดี๋ยวนี้
เพิ่ม speed การบิน ความเร็วซูเปอร์เทอร์โบ
มาแล้วมาแล้ว
รีบหน่อยรีบหน่อยรีบหน่อย
ลูกฉัน ลูกฉัน
อดทนหน่อยนะครับ
ว้าว ส่งคนท้องมาคลอด ไม่ได้แปลว่าไม่ได้เป็นแท็กซี่โจรโปะยาสลบชิงทรัพย์ซะหน่อย
แต่แต่ก็ไม่ได้แปลว่าผมตั้งใจจะขโมยของใครนี่ครับ
แล้วของของพี่แววใจมาอยู่ในรถของคุณพี่ได้ยังไงไม่ทราบคะ
ผมจะไปรู้ได้ยังไงล่ะคุณอยู่ๆเขาก็เปิดประตูรถวิ่งพรวดออกไปแล้วก็ทิ้งของเอาไว้แบบนี้
ก็เพราะว่าคุณกำลังลมยาสลบพี่แววใจนะสิโชคดีที่พี่แววใจเขาได้กลิ่นเลยไหวตัวทันหนีมาซะก่อน
ผมว่ากลิ่นนั้นน่ะมันคง โทษนะครับช่วงนี้ท้องไส้ผมมันไม่ค่อยดีมันปั่นป่วนไปหมดเลย
แหวะเฮ้ยแท็กซี่โจรนั้นมันเป็นใครกันแน่
เดี๋ยวเข้าอะไรคะเนี่ยฉันกลัวแล้ว
ตกลงว่าแท็กซี่คันนั้นก็ไม่ใช่แท็กซี่โจรโปะยาสลบที่อาละวาดอยู่
แต่โชคดีที่เราได้ของของพี่แววใจคืนมานะคะ
พลังอ่านทะลวงใจ
โอ้ยโอ้ย
พี่แววใจตกอยู่ในอันตรายน่าจะอยู่บนรถ
ฮะแววใจอาสาตามไปช่วยจับแท็กซี่แอนห้ามแล้วแต่แววใจไม่ฟังขึ้นแท็กซี่ตามไปมากกี้ช่วยสังเกตรายละเอียดหน่อยได้ไหม
โอเคค่ะ เห็นแล้วค่ะทะเบียนฮฮฮฮศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ด
การจดป้ายทะเบียนรถของแท็กซี่เป็นการป้องกันภัยที่เกิดขึ้นได้นะคะ
เพื่อนๆคะช่วยกันสกัดรถแท็กซี่ทะเบียนฮฮฮฮศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดรถคันนี้อันตรายสกัดด่วนอันตรายสกัดด่วนฮฮฮฮศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์เจ็ดอันตรายสกัดด่วน
เฮ้ยนั่นมันรถหน้ารอนี่
หลังจากนี้รถที่ฟังวิทยุคลื่นนี้จะช่วยกันสอดส่องหาแท็กซี่ที่มีทะเบียนที่เราประกาศไป
ตอนนี้เราก็ต้องรอผลต่อไป
หาได้แต่รองั้นเหรอเนี่ยนะแผนเธอยายาย่าแล้วพี่แววใจล่ะป่านนี้ไม่โดนลากไส้ไปแล้วเหรอ
ทำไมฉันจะไม่ห่วงพี่แววใจแต่นี่เป็นวิธีที่เราจะหารถคันนั้นได้เร็วที่สุด
นี่อย่ามัวแต่ทะเลาะกันได้ไหมตอนนี้ช่วยพี่แววใจสำคัญที่สุดนะ
อีกนิดหนึ่งจะถึงบ้านพี่แล้วน้องอุ้ยสาวแว่นพี่ชอบชอบ
โปรดทราบตอนนี้เราพบแท็กซี่ต้องสงสัยแล้ว
ได้การละ
เฮ้ยนี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นมากันเนี่ย เฮ้ย
คุณถูกจับแล้วอย่าได้ขัดขืนและปล่อยตัวพี่แววใจมาเดี๋ยวนี้
พูดบ้าบ้าใครจะยอมให้จับง่ายๆแล้วเฮ้ย
ฮะอะไรอ่ะ
แย่แล้ว
ลบเบรกแตกแล้
เร็วเข้ารวมพลังกันพลังสร้างวัตถุ
เฮ้ย
พลังผ่านวัตถุ
แม่แม่ฮะดูนั่นดิ
อะไรอะมาได้ไงเนี่ย
อะไรอะ
มาได้ไงเนี่ย
พลังสร้างวัตถุ
เพลงก่อนดีกว่า
เจ้าแท็กซี่โจรมันกำลังจะหนี
อย่าอย่าเฮ้ยอย่าอย่าเฮ้ย
แก รอนักใช่ไหม ทำให้อาชีพคนขับแท็กซี่ต้องแปดเปื้อนได้อาจเป็นโจรก็อย่ามาขับแท็กซี่คนอื่นเขาเสียเกียรติคนอย่างแกมันต้องเจอ มันต้องเจอแบบนี้เลย กระหน่ำสะพาน ไปที่หน้า จะหลอกเอาของมัน ไม่ตายก็บุญและแค่เป็นลมโอ้ยโล่งจริงๆ
กลิ่นของพี่เขาจัดได้ว่าเป็นพลังพิเศษได้ไหมเนี่ย
ขอเค้กส้มหน้านี้เพิ่มอีกชิ้นนะคะพี่แววใจ
คิมขอสลัดผลไม้เพิ่มด้วย
ขอวิตามินเพิ่มอีกขวดด้วยนะคะ
เอาเลยจ้าเต็มที่เลยวันนี้แววใจเลี้ยงขอบคุณทุกคนที่ช่วยแววใจไม่ให้เป็นเหยื่อมิจฉาชีพค่ะ
ว่าแต่แววใจเถอะต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะโดยเฉพาะเรื่องขึ้นแท็กซี่เนี่ยก่อนลงจากรถต้องตรวจตราดูของให้เรียบร้อยก่อนอย่ารีบเดี๋ยวของก็ได้หายอีก
พอเถอะค่ะดรแอนค่ะบ่นแววใจจนหูตูบหูตันแล้วล่ะค่ะปัญหาเนี้ยแววใจแก้ได้ตลอดกาลแล้วล่ะค่ะ
พี่แววใจจะไม่ลืมของบนรถแล้วเหรอ
มีบทเรียนแล้วอย่างนี้คงมีสติทุกครั้งที่ขึ้นรถ
ไม่ใช่แค่เรื่องของหายหรอกค่ะต่อไปแววใจจะปลอดภัยไปตลอดกาลเพราะนี่
เอ๋
จริง
แววใจมีแท็กซี่ส่วนตัวแล้วล่ะค่ะ
แต่พี่คนนั้นเขา
ไปก่อนนะ
แก้ปัญหาได้สมกับเป็นพี่แววใจจริงๆ
เอ๋
พี่แววใจบอกจะเลี้ยง
แต่หนีไปซะแล้วแล้วใครจะจ่าย
เออคือดรแอนเพิ่งนึกได้ว่ามีธุระนะคะ
ดรแอน
คุณแววใจกลับมาจ่ายเดี๋ยวนี้ไม่ mission ของสามสาวซูเปอร์ฮีโร่สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วน้องๆล่ะคะทำหน้าที่ของวันนี้เรียบร้อยหรือยังถ้ายังก็ต้องรีบจัดการให้เรียบร้อยนะคะ
ทำงานให้เสร็จเรียบร้อยไม่ต้องกังวลแล้วเราจะได้มาสนุกด้วยกัน
ในซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้
พบกับพวกเราและปฏิบัติการสุดลับในสัปดาห์หน้าได้ค่ะ
วันนี้ดรแอนและสามสาวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สร้างวัตถุทางด่วนพิเศษจงมา
โอ้ยเหม็นจังเลยอ่ะโอ้ย
โจรยังหล่อนฉันไม่รับฝากอย่าแม่